เส้นทางการเมือง สสเดือน มนพรเจริญศรีสสเขตสองนครพนมพรรคเพื่อไทยนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมป้ายแดงจากผู้แทนตลาดล่างแชมป์สสสามสมัยก้าวสู่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกรดเอสร้างประวัติศาสตร์การเมืองนครพนมได้รัฐมนตรีหญิงคนแรกเจ้าตัวยันไม่เคยช่วงชิงอำนาจทางการเมืองแต่หวังทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนมั่นใจพรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนนโยบายสำเร็จวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งโดยมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนับเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองของจังหวัดนครพนมเนื่องจากมีชื่อดอกเตอร์มนพรเจริญศรีหรือสสเดือน สสเขตสองพรรคเพื่อไทยนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมถือเป็นนักการเมืองหญิงคนแรกของจังหวัดนครพนมที่มีบทบาทผลงานทางการเมืองรวมถึงกระแสความนิยมท่วมท้นบนเส้นทางการเมืองนานกว่า สามสิบ ปี เป็นทั้งนายกอบจนครพนมคนแรก สสหญิงคนแรกล่าสุดยังได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีหญิงคนแรกของจังหวัดนครพนมสำหรับดอกเตอร์มนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมถือเป็นผู้แทนตลาดล่างที่เป็นขวัญใจพี่น้องประชาชนชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนท่วมท้นมาถึงสามสมัยเนื่องจากพื้นฐานเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเรียบง่ายเข้าถึงประชาชนและมีความซื่อสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนรวมถึงพรรคการเมืองต้นสังกัดมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนขั้วการเมือง นอกจากนี้ยังเป็นผู้แทนตลาดล่างที่ให้ความสำคัญเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านความเป็นอยู่ รวมถึงการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนและแก้ไขปัญหาสินค้าการเกษตรราคาตกต่ำจนเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนนิยมส่วนตัวเป็นหลักมาทุกสมัย ล่าสุดในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเป็นศึกหนักสุดจากการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากต้องต่อสู้กับอำนาจเผด็จการ รวมถึงต้องเจอคู่แข่งคนสำคัญที่ยอมข้ามเขตเลือกตั้งมาจากเขตหนึ่งคือสหายแสงนายสุภชัยโพสุหรือครูแก้วอดีตสสเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยกุนซือคนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยมีทั้งบารมีทั้งอำนาจที่นำทัพพรรคภูมิใจไทย หวังช่วงชิงตำแหน่งล้มแชมป์จากพรรคเพื่อไทยเดิมมีสามที่นั่งจากทั้งหมดสี่เขตเลือกตั้งในส่วนของพรรคเพื่อไทยมีดร.มนพรเจริญศรีหรือสสเดือนสสเขตสองพรรคเพื่อไทยในฐานะแชมป์เก่าเป็นกุนซือนำทีมสู้ศึกทำให้สามารถรักษาแชมป์ไว้ได้เพียงสองที่นั่งด้วยคะแนนนิยมส่วนตัวรวมถึงคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยที่ชาวบ้านมีความเชื่อถือการขับเคลื่อนนโยบายสำเร็จตลอดมาในช่วงเป็นรัฐบาลอีกทั้งสสเดือนยังมีผลงานมาตลอดสี่ปีในการสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชน ทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาตลอดสี่ปีโดยเฉพาะการเสนอรัฐบาลแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมถึงลดค่าครองชีพและแก้ไขปัญหาราคาผลผลผลิตการเกษตรตกต่ำ ทำให้เป็นที่ยอมรับเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนในเขตเลือกตั้งที่สองท่วมท้นได้คะแนนมากถึง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย คะแนนชนะคู่แข่งเกือบ หนึ่งหมื่น คะแนนส่วนคะแนนสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้มากกว่า ห้าหมื่น คะแนนในเขตเลือกตั้งที่สองอย่างไรก็ตามแม้พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งในเขต หนึ่งถึงสอง แต่ต้องเสียแชมป์ในเขตเลือกตั้งที่ สามถึงสี่ เนื่องจากคะแนนนิยมผู้สมัครน้อยกว่าคะแนนนิยมของพรรคทำให้พรรคภูมิใจไทยชนะการเลือกตั้งในสองเขตด้วยคะแนนนิยมส่วนตัวเพราะเป็นการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ อย่างไรก็ตามหลังการจัดตั้งรัฐบาลถือเป็นเรื่องดีที่จังหวัดนครพนมมีสสฝ่ายรัฐบาลทั้งสี่เขตแยกเป็นพรรคเพื่อไทยสองเขตและภูมิใจไทยสองเขตสำหรับประวัติเส้นทางการเมืองของดร.มนพรเจริญศรีหรือสสเดือนสสเขตสองพรรคเพื่อไทย ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีจบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจบชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนนครพนมวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาเลขานุการกรุงเทพมหานครปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงปริญญาเอกศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกกรุงเทพมหานครส่วนประสบการณ์ทางการเมืองเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเขตอำเภอเมืองสองสมัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมสองสมัยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมหนึ่งสมัยต่อมา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมเขตเลือกตั้งที่สองสังกัดพรรคเพื่อไทยรวมแชมป์สามสมัย โฆษกคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎร โฆษกคณะกรรมาธิการพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร เลขานุการคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎรรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเลขานุการวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดนครพนม กพสจ ตำแหน่งล่าสุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขตเลือกตั้งที่สองพรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม ดอกเตอร์มนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมป้ายแดง เปิดเผยว่าต้องกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจตลอดมาในการทำหน้าที่ผู้แทนตลาดล่างยืนยันว่าตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่ได้มาไม่เคยช่วงชิงอำนาจทางการเมืองแต่มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีเห็นผลงานตลอดการทำหน้าที่ตัวแทนพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาที่สำคัญการรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมไม่ใช่รางวัลหรือโบนัสสำหรับตนเองแต่เป็นตำแหน่งที่ตนจะต้องพิสูจน์การทำงานต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อให้คุ้มค่ากับภาษีประชาชนยืนยันพร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จร่วมกับคณะรัฐมนตรีและสสทุกคนเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันสิ่งสำคัญจะต้องก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อให้ประเทศชาติบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าในทางที่ดีขึ้นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมกล่าวอีกว่าสิ่งที่จะต้องคำนึงตลอดเวลา สำหรับการเมืองวันนี้เป็นการเมืองที่ต้องก้าวทันโลกทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของวิถีชีวิตกับการคาดหวังที่ประชาชนเลือกนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนยังคงยึดแนวการเลือกนักการเมืองที่ยึดถืออุดมการณ์ประชาธิปไตยโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางการเมืองในเชิงอุดมการณ์ผสมผสานกับการเมืองในเชิงนโยบายที่ประชาชนคาดหวังจากนโยบายของพรรคที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น การเมืองที่ดีควรจะเป็นการเมืองที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในทุกๆบริบททางสังคม และรวมไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย มั่นใจว่านับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยโดยนายทักษิณ ชินวัตรต่อมาเป็นพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนโยบายทุกนโยบายที่พรรคนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนในแคมเปญการเลือกตั้งเมื่อพรรคชนะการเลือกตั้งแล้วได้เป็นรัฐบาลนโยบายที่ได้ให้สัญญาไว้ต่อพี่น้องประชาชนพรรคเพื่อไทยได้ลงมือทำทันทีจนได้รับความเชื่อมั่นมาจนถึงปัจจุบันนี้สิ่งสำคัญเชื่อว่าประชาชนอยากเห็นนักการเมืองที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน